บางแสน-สามมุก ชั่วฟ้าดินสลายตอนที่สอง ความเดิมตอนที่แล้ว สามมุก ลูกสาวของเจ้าสัวเสง ทำสายป่านว่าวขาดหลุดลอยมาตกตรงหน้าประมงหนุ่มชื่อเจ้าแสน ทั้งสองจึงได้รู้จักกัน และแสนนำว่าวไปซ่อมให้ เจ้าลายลูกชายของกำนันบ่าย มาติดพันสามมุกและพาลูกน้องสองคนคือมืดกับเบิ้มติดตามมาในขณะที่สามมุกกำลังเล่นว่าวกับแสนและปูสาวใช้คู่ใจ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ขอเชิญท่านติดตาม บางแสน-สามมุก ชั่วฟ้าดินสลาย ของคณะมิตรประสานการละคร ได้ณบัดนี้
นั่นแม่สาวมุกลูกสาวท่านเจ้าสัวกับแม่สาวใช้ปากไว้ชื่อนางปูนี่นาท่าทางกำลังเล่นว่าวสนุกกันเชียว เดี๋ยวไอ้เบิ้มต้องรีบย่องกลับไปบอกพี่ลายที่นอนคอยอยู่ใต้ต้นไม้ให้ออกมาหา
เฮ้ยหยุดนะ
อะใครวะอยู่ดีๆโดดมาขวางหน้าข้าไว้อ้าวไอ้ไซนิวะ
ไอ้เบิ้มนี่เองนึกว่าใคร เอ็งมาด้อมด้อมมองมองแอบดูใครแถวนี้วะ
ข้าจะดูใครก็เรื่องของข้าหาเกี่ยวกับเองไม่ถ้าไม่อยากมีเรื่องก็หลีกไปซะดีกว่าก่อนที่ข้าจะยั้งตีนไว้ไม่ไหว
พูดมันเองมีตีนคนเดียวหรือไงวะ ตีนข้าอาจจะไม่ใหญ่แต่เชื่อว่าไวกว่าเองอ่ะไอ้เบิ้ม
คุณหนูเร็วเข้าพี่แสนกำลังจะมีเรื่องกับใครก็ไม่รู้ดูสิจดมวยเข้าหากันแล้วเห็นไหม เอ๊ะ ที่แท้ก็เป็นเจ้าเบิ้มคนของพี่ลายลูกชายกำนันบ่ายนี่นา ทำยังไงดีละจ๊ะคุณหนู
เราก็ต้องรีบห้ามเขาน่ะสิปู นี่หยุดนะอย่ามีเรื่องกัน หยุดนะหยุดเดี๋ยวนี้นะแสน แสนฉันขอร้องล่ะในเบิ้ม แสนเขาเป็นเพื่อนฉันนะ มีปัญหาอะไรก็พูดกันดีๆได้นี่
เห็นแก่แม่สามมุกของพี่ลายไอ้เบิ้มขอฝากเอาไว้ก่อนก็แล้วกันพี่ไปก่อนนั้นน้องปู
จะไปตายที่ไหนก็ไปเถอะอยาก ฮึหน้าหมันไส้ทำเป็นเดินกลางข้อออกไป เราไปเล่นว่าวกันต่อเถอะจ้ะคุณหนู เมื่อกี้ปูผูกสายป่านเอาไว้กับต้นไม้ป่านนี้ว่าวอาจจะตกแล้วก็ได้
ว่าวกินลมบนแล้วไม่ตกง่ายๆหรอกปู ฉันขอตัวกลับก่อนแล้วนะคุณหนูสามมุกของไอ้ลาย
แสนเขาเป็นอะไรของเขานะปู อยู่ๆก็พูดจาประชดประชันแล้วก็เดินหนีไปดื้อๆอย่างเงี้ย เขาไม่พอใจอะไรฉันหรือเปล่าเนี่ยไม่เข้าใจเลยจริงๆ
เอ้า ตั้งใจนวดให้ข้าหน่อยสิว่าไอ้มืด ข้ากำลังเคลิ้มๆสบายๆนั้นหยุดมือซะได้ แล้วนี่เอ็งนั่งเหม่อมองอะไรวะ
ฉันมองไอ้เบิ่มที่กำลังวิ่งเข้ามาหาเรานะพี่ลายนั่นไงใกล้เข้ามาแล้วละ
พี่ลายพี่ลายฉันฉัน
เอ้า เหนื่อยหอบสลิ้นพันกันละไอ้เบิ่ม ค่อยๆพูดก็ได้ ทำท่าอย่างกับมีเรื่องตื่นเต้นอะไรนักหนาวะ
ฉันไปเจอคนเล่นว่าวมาแล้วอ่ะพี่ลาย
ผู้ชายหรือผู้หญิง แล้วใช่แม่สามมุกของพี่ลายจริงๆหรือเปล่าวะไอ้เบิ่ม
ใช่แม่สามมุกกับนางปู
งั้นข้าจะอยู่ทำไมวะ เอ็งสองคนน่ะรออยู่ที่นี่ ส่วนข้าจะรีบไปหาแม่สามมุก ชวนกันเล่นว่าวให้สนุกไปเลยเดี๋ยวเนี้ย
แหมโดดผึ่งขึ้นยืนทันทีไงนะพี่ลายฟังฉันให้พูดจบก่อนนะเข้าไปก็ได้
งั้นเองก็รีบพูดไวๆสิวะ พี่แสนเข้าท่าทางใจร้อนอยากจะเจอแม่สามมุกไวๆแล้วนะ
ข้ากำลังจะบอกอยู่เดี๋ยวเดียวว่าไอ้มืดคนที่กำลังเล่นเบ้านอกจากจะมีแม่สามมุกกับนางปูแล้วยังมีผู้ชายอยู่อีกคนท่าทางสนิทสนมกันดี
ไอ้หมาวัดตัวไหนวะ มาตีสนิทกับแม่สามมุกของข้าอย่างเงี้ย
มันชื่อไอ้แสนจ้ะพี่ลาย
ไอ้แสน
เป็นไรพี่แสน อยู่ๆก็เดินหน้าปึ้งเข้ามากระแทกตูดลงนั่งที่แคร่หน้ากระท่อม ไม่ยอมพูดกับใคร
เรื่องของผู้ใหญ่เด็กไม่เกี่ยวไว้สิน
ไม่เกี่ยวก็ได้ แต่ถ้าจะให้ฉันเดา น่าจะเกี่ยวกับเจ้าของว่าวที่พี่แสนเอามานั่งหลังคดหลังแข็งซับให้เมื่อวานนี้แง่
เอ็งนี่มันแก่แดดนี่นะแสนรู้ จะว่างั้นก็ได้วะ เออ ให้ข้าถามอะไรหน่อยสิวะ เอ็งมันคนกว้างขวางแถวนี้ รู้จักใครต่อใครไปทั้งตำบล
คนทั้งตำบลถ้าเอ่ยถึงไอ้สินนะ
เป็นสั่นหัวกันหมดแล้วก็บอกว่าไม่เคยได้ยินชื่อใช่ไหมวะ
พูดซะอย่างเงี้ยไอ้สินกลับบ้านดีกว่า
เอ้ยข้าล้อเล่นนะ หัวก็ไม่ล้านสักหน่อยถ้าเป็นใจน้อยไปได้
พี่แสนจะถามอะไรฉันก็ว่ามาขืนชักช้าฉันหิวข้าวแล้วไม่มีอารมณ์ตอบนะจะบอกให้
น้อย <laughs> ขู่ได้ขู่ดีนะไอ้สินนะ ข้าอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับลูกสาวของเจ้าสัวเสง ที่ชื่อว่าสามมุกเนี่ย เอ็งพอจะรู้อะไรเกี่ยวกับเขาบ้างไหมวะ
โถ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 ถามอะไรให้มันยากกว่านี้หน่อยก็ได้ เรื่องนี้ใครๆก็รู้ดีว่าพี่เขาอะเป็นลูกสาวคนเดียวของเจ้าสัวเสงที่ดุเหมือนเสือแล้วก็ห่วงลูกสาวเหมือนจงอางห่วงไข่แต่ก็ตัวเมียคือป้าเดือนเป็นชีวิตจิตใจ
ห่วงลูกสาว แล้วทำไมปล่อยให้มีคู่รักได้ไง
มีซะที่ไหนใครกันฉันไม่เคยได้ยินเลยนี่นาว่าพี่สามมุกอะมีคู่รักแล้วน่ะ
ก็ไอ้ลายลูกชายกำนันบ่ายยังไงแล้ววะ
ถ้าบอกว่าไอ้พี่ลายแอบรักชอบพี่สามมุกละพอได้แต่พี่สามมุกอ่ะฉันยังไม่เคยได้ยินว่ารักใคร่ชอบพอผู้ชายคนไหน เอ๊ะทำไมพอฟังแล้วถึงได้นั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่มันชักจะยังไงไงซะแล้วนะ
เฮ้ยมันเรื่องของ
อ่าอ่าคือพี่แสนบอกว่าเรื่องของผู้ใหญ่เด็กไม่เกี่ยวอีกแล้วก็ที่หลังอย่ามาถามอะไรไอ้สินอีกนะ
ข้าจะบอกว่าเรื่องของข้า โอ้ วันหน้าคงจะต้องพึ่งพาอาศัยเองซะแล้วเว้ย
ค่อยยังชั่ว ถ้าเพิ่งไอ้สินเราไม่ต้องกลัวผิดหวังเลยพี่รับรองว่ามีอะไรดีๆแน่เพราะมันเป็นเรื่องถนัดแท้ๆของฉันเลยล่ะ